ช่างทำผมเนี่ย เคยเห็นไหมเรียนวันเดียวกันนะครูคนเดียวกัน จบออกมาผ่านไป5 ปีนี่ ฐานะแตกต่างกันนะ เพราะแนวคิดมันไม่เหมือนกันไง สวัสดีครับชื่อจริงชื่อชัยชวิตนะครับสุเตรียม ชื่อเล่นก็ อาจารย์ติงลี่เพอร์เฟกต์ปัจจุบันผม ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับความงามนะครับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ Perfect เป็น ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมยืดผมดัดผม มีอุปกรณ์ เครื่องอบไอน้ำไดร์ตัวหนีบ เกี่ยวกับความงามนะครับร้านเสริมสวยก็ปีนี้ก็ปีที่4แล้วนะครับ กับธุรกิจตัวนี้นะครับ ก่อนก็ เป็นช่างทำผม ก็ตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นทำธุรกิจนำเข้าแล้วก็ สร้างแบรนด์ Perfect เป็นแบรนด์ที่ของคนไทยนะครับที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาสูตร ขึ้นมาเฉพาะของ Perfect เลย จุดเด่นก็มีหลายอย่างจุดเด่น ก็ค่อนข้างทำงานเร็ว นะครับค่อนข้างทำงานเร็ว ใช้เวลาไม่นานอย่างการยืดเนี่ยสมัยก่อนนี่จำได้เลยเป็นช่างทำผมนี่โอ้ ยืดผมแต่ละหัวนี่ปาเข้าไป 4-5 ชั่วโมงพอได้ทำผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองก็ ใช้ ให้ออกมาได้ใช้เวลาไม่นานยืดของ Perfect นี้ ยืดแต่ไม่ถึง2 ชั่วโมงด้วยซ้ำยืดไวยืดค่อนข้างจบเร็ว มันตอบสนองความต้องการของช่างผมยุคใหม่แล้วก็ลูกค้า ยุคปัจจุบันนะครับที่ไม่ต้องการเสียเวลาในการนั่งยืดผมดัดผมเนี่ยเป็นเวลานานๆ พูดถึงมันเราสร้างแบรนด์ตัวนี้มาก็อยู่ที่ ปีนี้ก็เข้าปีที่4แล้ว ตอนนั้นเราสร้างกันจุดเล็กๆจากครอบครัวก็คือเป็นธุรกิจในครอบครัวกับแฟนสร้างกันมา ช่วยกัน เดินตลาดขยายตลาดเอง2คนเนี่ยครับก็ตอนนี้ก็ มีตัวแทนหลายจังหวัดแล้ว ครับตัวแทนของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ผันตัวมาเป็นตัวแทนด้วยก็คือ เอาไปจำหน่ายด้วยใช้ด้วยซื้อใช้ก็ได้ราคาส่วนลด เอาไปขายก็มีกำไรอีกด้านอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยครับแต่ก่อน เราก็ใช้กลยุทธ์ในการขยายตลาด ด้วย จัดเวิร์กช็อปจัดให้ความรู้กับลูกค้าไปจัดงานเวิร์กช็อปตามจังหวัดต่างๆพอช่วงที่เกิดปัญหาโควิดก็ เราก็ใช้ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเฟซ นะครับและเพจ ช่องทาง YouTube อันนี้เราก็ไลฟ์สดสอนในออนไลน์ พูดถึงการแก้ไขสถานการณ์นี้มันก็ พูดถึงมันก็เป็นกันทั่วโลกนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ การผลกระทบช่างทำผมเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า มันช่างทำผมอะ ต้นทุนมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เน่าไม่ได้เสีย พอไม่ได้เปิดร้านแน่นอนเราก็ขาดรายได้แต่ของมันยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ช่างทำผมเนี่ยผมถือว่าก็ยังดีอยู่ นะครับในสถานการณ์ที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยมันไม่เหมือนอาหารนะที่มันต้องเน่าต้องเสียไง อย่างช่างทำผมก็ ปิดร้านแต่เราช่วงนี้ก็ยังสามารถเปิดได้เนี่ยนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีกติกาหรือข้อบังคับข้อปฏิบัติแต่ว่ามันก็ยังไปได้อยู่ พูดถึงเรื่องธุรกิจเสริมความงามเนี่ยผมว่าตราบใดที่มนุษย์เรายังรักสวยรักงามอยู่เนี่ยผมว่าธุรกิจความงามเนี่ยมันก็ก้าวต่อไปอย่างต่อเนื่องดูจากสถิติตัวเลขแล้วปีที่แล้วเนี่ยปีที่ผ่านมา 20,000 กว่าล้านนะ ในตัวเลขของเรื่องธุรกิจความงามเนี่ยเพราะฉะนั้น เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะ 20,000 กว่าล้านเนี่ย ผมว่ามันยังเติบโตได้อีกเยอะครับตราบใดที่มนุษย์ยังรักสวยรักงาม นะครับมันไปได้อีกไกล ชีวิตก็เป็นเด็ก เป็นคนเชียงรายนะครับอำเภอพาน ชีวิตในวัยเด็กก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับ ลูกชาวไร่ชาวนาเติบโตมาก็เป็นวัยรุ่นก็ค่อนข้างที่จะเกเรหน่อย ตีหัวถนัดไปทางตีกับต่อยกันมากกว่าทำมาหลายอาชีพนะครับ ทั้งก่อสร้าง เดินเป็นเซลล์ขายหลอดไฟสินเชื่อก็มี เป็นพนักงานห้างเป็นทำสโตร์ขนของแบกข้าวสารนี่ทำมาหลายอาชีพหมดเลย ตั้งแต่วัยรุ่นนะ ก็ท้ายก็มาลงตัวที่อาชีพทำผมนี่แหละ เข้าสู่วงการทำผมก็ตั้งแต่ปี 39 นะครับในการเป็นช่างผมอะ ตอนนั้น ปี 46 ก็หิ้วกระเป๋า2ใบนะครับมาเริ่มต้นที่เชียงใหม่ ก็มาจากกรุงเทพนั่นแหละหนีวงเล่ามา ดื่มเยอะพักพวกเยอะ ก็มาเชียงใหม่ปี 46 มา พอมาถึงได้2เดือนมั้งเขามีการประกวดชิงแชมป์ผมภาคเหนือ ก็ ไม่ได้ตั้งใจประกวดหรอก เพราะว่าน้าเนี่ยเขาอยากให้ ขึ้นประกวดเพื่อหาประสบการณ์ ก็นั่นแหละ ก็ครั้งเดียวครั้งแรกนั่นแหละที่ได้แชมป์ก็คือครั้งเดียว นอกจากนั้นไม่ได้ประกวดอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ได้แชมป์ผมภาคเหนือมา พอเราได้เป็นแชมป์ผมภาคเหนือเนี่ย มันก็มีรางวัลการันตีฝีมือเรา ว่าเอ้ย อันนี้เราได้แชมป์นะ ก็ทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นในตัวเราว่า เออเนี่ยเราได้เป็นแชมป์เป็นอะไรนะ มันก็ช่วยการันตีความสามารถของเรา เป็นใบเบิกทางว่าเออได้แชมป์นะอย่างเงี้ยก็เป็นที่มาของคำว่าแชมป์ด้วย Perfect Champ อย่างเงี้ย ก็เหตุผลของการ เปิดทำผลิตภัณฑ์ทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ย เนื่องจากว่าตอนที่เราเป็นช่างทำผมเนี่ย เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาหลากหลาย แทบจะทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้ ก็ทำให้รู้ถึงว่า ปัญหาต่างๆเนี่ย และก็ความต้องการของช่างเนี่ย คืออะไร ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะสร้างแบรนด์หรอก เพียงแต่ว่าถ้าเรามีโอกาส สร้างแบรนด์เนี่ย เราจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ มันตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของช่าง กับลูกค้า ก็เลยคิดค้นและพัฒนาจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ของ Perfect ทุกวันนี้ และยิ่งลูกมีลูกลูกมันก็โตขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย มาดูแล้วก็ เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าลูกเราเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่เป็นช่างทำผมแล้วที่เราสร้างมาให้เขา เขาจะเดินต่อยังไง ตัวอย่างมันมีเห็นผมไปดูอาจารย์หลายๆท่านนะ ที่เขามีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็พอ มีลูกมีอะไรขึ้นมาแล้วลูกไม่สืบต่อไม่สานต่อพูดง่ายๆ สิ่งที่เขาสร้างมามันก็ไม่มีประโยชน์นะ มันก็ตายไปจากตัวเขา ผมก็เลยเอาความคิดเอาไอเดียนั้นมา ก็เลย สร้างธุรกิจค้าขาย เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยเขาจบ การศึกษามาเนี่ยเขาก็สามารถสานต่อ ธุรกิจที่เราสร้างไว้ให้เขาได้เลย เพราะว่าผมเชื่อแน่นอนว่า พื้นฐานของมนุษย์เนี่ยการค้าขายเนี่ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ยากนะ ค้าขายทุกคนต้องค้าขายเป็น จะเก่งหรือไม่เก่งนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แจก เข้าเนื้อไหมเข้าแน่นอน เพราะว่าบางทีแจกเยอะขายไป 80,000 เนี้ยแจกไปแสนกว่านี่มีอยู่บ่อย เมียด่าก็เยอะเมียด่าก็บ่อย แต่ว่ามัน เราก็ได้กำไร จากลูกค้ามาแล้วอย่างเงี้ยเราก็คืนให้เขาคืนกำไรให้เขานี่ถือว่าคืนกำไรให้เขาถามว่าเข้าเนื้อไหมเข้าอยู่ แต่ว่าเราก็เอามาถัวเฉลี่ยกันเอา เราได้มั่งเขาได้มั่งเงี้ยก็เป็น ธรรมดาเราจะแจกเอ้ยอะไรเอ้ยไลฟ์สดขายแจก ช่วยน้ำท่วมก็ยังเคยทำมาแล้วเนี่ยไลฟ์สดเอาเงินที่ขายสินค้าบริจาคช่วยน้ำท่วมที่อุบลมั้งตอนที่น้ำท่วมครั้งล่าสุด นะก็เราก็สามารถทำได้เพราะเราไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกับใคร เราก็จึงสามารถตัดสินใจที่จะลดราคา ก็ แบบตามสถานการณ์นะเนาะว่าเวลา ช่วงนี้ขายดีช่วงนี้ตลาดเงียบเงี้ยเรา ต้องก็จัดโปรโมชั่นช่วยเขาอ่ะ ยามมีเขาก็ช่วยเรา ยามเราเขาไม่มีเราก็ต้องช่วยเขา ไม่อยากให้ทุกคนท้อนะครับก็ฝากถึงช่างรุ่นใหม่ช่างรุ่นเก่า ฝากถึงท่านที่กำลังจะเป็นช่างฝากถึงที่เป็นช่างแล้วหมาดๆนะครับ ความจริงอาชีพทำผมของเรานะครับเป็นอาชีพที่โชคดีมากๆนะครับโชคดีมากกว่าหลายอาชีพที่ทำกันน่ะอาชีพทำผมเนี่ยหนึ่ง ต้นทุนไม่ได้มีสูงนะครับต้นทุนอยู่ที่ตัวเราคือฝีมือคือความรู้ความสามารถที่มันมีอยู่ในตัวเรา กรรไกรเนี่ยซื้อหนึ่ง กรรไกรตัวหนึ่งนะใช้ได้เป็น10 ปี อันนี้คือข้อดีของอาชีพทำผมไดอย่างเงี้ย ซื้อมาตัวหนึ่งใช้ได้เป็นไม่รู้กี่ปี นี่คือข้อดีของช่างทำผม ทำร้านทำผมไม่เหมือนกันนะ บางคนทำแล้วรุ่งบางคนทำแล้วอยู่อย่างนั้น5 ปี 10 ปีก็อยู่อย่างนั้นมันจะไม่เหมือนกันช่างทำผมเนี่ย เคยเห็นไหมเรียนวันเดียวกันนะครูคนเดียวกัน จบออกมาผ่านไป5 ปีนี่ ฐานะแตกต่างกันนะ เพราะแนวคิดมันไม่เหมือนกันไง ก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างทำผมทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็นลูกค้าของ Perfect ก็ดีหรือ เป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็น พี่ป้าน้าอาอย่างเงี้ยก็ดีก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านให้ฟันฝ่า วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับฝากติดตามนะครับหลายๆท่านหลายๆคน นะครับที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ อยากจะรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Perfect นะครับอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวผมเองนะฮะก็ฝากติดตาม ช่องทางด้านล่างนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Perfect นะครับ หากท่านไหนที่สนใจใช้ผลิตภัณฑ์ Perfect นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ผมอยากให้ช่างผมไทยนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Perfect นะครับช่างผมไทยต้องได้ใช้ Perfect ฝากติดตาม Perfect ทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ